สวัสดีครับ จุดศูนย์ศูนย์ถึงบ่ายสามสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์นนะครับผม ก็ขออนุญาตตรวจสอบหมายแล้วก็ ในบันทึกเนี่ยก็จะมีผู้ รับทราบข้อความในหมายด้วยก็คืออาจารย์นะครับครับผมก็ขออนุญาตตรวจสอบ
สิ่งที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบก็คือ มาจากใน เฟซบุ๊ก นะครับในชื่อของอาจารย์หรือว่าเพจอะไรเนี้ยทีนี้มันจะเกี่ยวข้องกับพวกสัตว์ป่าคุ้มครองที่มันเกี่ยวข้องกับอำนาจหน้าที่ของกรมอุทยานก็คือมันจะ มีภาพนะแต่ว่าไม่รู้ว่าผมคือเจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้ว่าของจริงของปลอมหรืออะไรยังไงเลยมาต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงนะประเด็นมันก็คือมันจะมีภาพที่เกี่ยวข้องว่าเป็น หนังเสือดำหนังเสือดาวแบบนี้ครับ แล้วก็เหมือน ลักษณะจะมีการตัดแล้วก็ขายด้วยอะไรอย่างเนี้ยนะครับ ก็จะมีนาคตัวหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งพวกเนี้ยพวกเนี้ยถ้าตามกฎหมายเนี่ยมันจะเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามกฎหมายว่าด้วยสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะครับทีเนี้ย แต่ในการครอบครองพวกซากพวกเนี้ยมันก็จะมีในกฎหมายก็คือมันจะมีว่าถ้าใครครอบครองโดยมีใบอนุญาตแบบเนี้ยก็จะครอบครองได้นะครับทีนี้วันนี้เจ้าหน้าที่มาก็มาโดยชอบด้วยกฎหมายก็คือไปขออำนาจศาลจังหวัดมาแล้วก็มาขอตรวจสอบตามข้อเท็จจริงนี้นะครับ มันจะมีพวกหนังเสือนะครับเราพูดถึงว่ามี เสือดำเสือดาวนะครับแล้วก็ที่เป็นตัดเป็นแผ่นๆเนี่ยครับทีนี้อยากให้ เพราะว่ามีภาพอาจารย์อยู่ด้วยอยากให้อาจารย์เนี่ยนำนำนำตรวจสอบในลักษณะนี้หรือว่าอาจารย์มีหลักฐานแสดงการครอบครองพวกซากพวกนี้ก็มาแสดงต่อเจ้าหน้าที่เพื่อได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงในประเด็นนี้
หลักฐานไม่มีหรอกครับพูดตรงๆเพราะว่ามันนานมากแล้ว
ครับครับ อืม
เก็บมาตั้งสิบแปดปียี่สิบปี
สิบแปดปียี่สิบปี
แล้ว มีช่วงหนึ่งที่เขาให้แจ้งตอนปีสามห้าครับอาจารย์ได้ได้ไปแจ้ง
เหรอ มันอยากออกอ่ะ
พี่โดมวันนี้มันจางแล้วเนาะแต่มันก็ใช่ฮะ หรือว่าเป็นต่างประเทศเหรอ จากัวเปล่า
อะไรมั่งครับเนี่ย ที่เอาไอ้ลงเนี่ย หนังอะไรมั่งเนี่ย ก็
อันนี้อะไรครับบอกได้ไหม
อะไรอะพี่
อันนี้น่าจะเป็นอ่าไอ้ที่เขาเลี้ยง
เสือ
ไอ้อะไรนะ ไม่ใช่ไอ้นะ
เสือไฟป่ะ
เสือไฟแล้วไอ้ข้างล่างเนี่ยหมี
อืม อันนี้รอยขาวๆเนี่ย มี อืม
เอาวางไว้ก่อนพี่
ทีนี้อะไรอะไรเดี๋ยว เขาเลี้ยงแบบหมู่บ้านเนี่ยกินเนื้อกันเนี่ย
นู่นน่ะ ใช่ผมมีผมดู
แพะเอ๊ะ
เฮ้ยไม่ใช่หรอก
เลี้ยงผา
เอ้ยเนี่ย
เอ๊ะอะไรวะอะไรวะไอ้อะไร
อันนี้อะไรนี่อะไรเนี่ยพระเหรอ
ลื้อเลยครับลื้อเลย
อืม
ลื้อดูเลยฮะ
ครับครับ
อันนี้นะคะเป็นชิ้นส่วนของซากเสือไฟนะคะ มีการโพสต์ขายที่เพจ Facebook นะคะ เมื่อวันที่ ห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งตรงกับที่โพสต์ชัดเจนค่ะ อักขระตรง
อ่านะครับสองซากอ่าเขากวางป่านะครับหนึ่งชิ้นโคนอ่อน
อันนี้นะครับ
นะครับสามกะโหลกส่วนหน้าเลียงผา
นี่ครับ
สามหัว
นี่ครับหนึ่งสองสาม
เก้งหม้อ สองหัว
ครับ
หนังเสือดาวนะฮะขนาดนี้คละขนาดกันนะฮะซึ่งซึ่งได้ตัดม้วนเป็นเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อันนี้ครับยังไม่ม้วนครับอันนี้ก่อน
อันไหน
อันไหนม้วน
อ่า
หนังเสือดาวที่เป็นแบบม้วนก็มี
อันนี้ม้วนมีมีทั้งม้วนนะ
ม้วน ม้วน
แล้วต่อไปก็หนังเสือไฟที่ยังไม่ม้วนนี่นะฮะสองอันสองรายการนี้ นะครับผมเนี่ยนะฮะเป็นผู้ครอบครองทั้งหมดนะฮะซึ่งไม่มีเอกสาร อนุญาตการครอบครองจากพนักงานเจ้าหน้าที่เลยนะครับซึ่งเป็นความผิด จะอ่าเป็นความผิดตามพรบสงวนคุ้มครองสัตว์ป่านะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับฐานครอบครอง ซากสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่อนุญาตและค้าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่อนุญาตนะครับหลังจากนี้ก็ พนักงานเจ้าที่ก็จะร่วมกันจัดทำบันทึกนะครับตรวจยึดจับกุมเพื่อนำส่งพนักงานสอบสวนต่อไปนะครับครับผม